แตกตื่นกันใหญ่เลย เฮ้ย นั่นไง ทีเร็กซ์ทำลายกำแพงออกมาจากจูราสสิกพาร์คแล้ว โอ้ย เครื่องวาร์ปนี่มันดูดไดโนเสาร์เข้าไปแล้วโอ้ยโอ้ยไข่พ่อว่าเราเรียกกำลังเสริมดีกว่า หุ่นยนต์โกโกวามาช่วยณชาหน่อย เอ้า ทำไมเจ้าทีเร็กซ์ถูกยิงล้มขนาดนั้นน่ะ ใครมาทำร้ายเจ้าทีเร็กซ์ล่ะ เฮ้ย ไดโนเสาร์แตกตื่นกันใหญ่เลย เฮ้ย นั่นไง ทีเร็กซ์ทำลายกำแพงออกมาจากจูราสสิกพาร์คแล้ว มันวิ่งหนีอะไรกันน่ะ ทำไมไดโนเสาร์ดูตกใจขนาดนี้โอ้โห วิ่งกันใหญ่เลย โอ้ย ขนาดไดโนเสาร์บินได้ยังแตกตื่นเลยอะ ต้องมีตัวอะไรมาแน่เลย เอาเอารีบวิ่งหนีกันเร็วๆ ไม่รู้ตัวอะไรอะแต่ว่าวิ่งหนีไปก่อน อ้าว แล้วทำไมเจ้าพวกนี้ถึงไม่วิ่งหนีล่ะ อ๋อ ไดโนเสาร์พวกนี้ลูกมันยังเล็กอยู่นะ วิ่งไม่ได้เลย ดูสิ แรปเตอร์ยังเป็นไข่อยู่เลยอะ ทำยังไงดีอะไอ้เจ้าพวกนี้มันวิ่งหนีไม่ได้อะ มันต้องคอยปกป้องลูกมันนะ มันไปไหนไม่ได้เลยนะ โอ้ ขนาดทีเล็กยังต้องปกป้องลูกเลย ปกป้องไข่ไว้ไม่ให้ไปไหนเลย เฮ้ย มียานอะไรลงมาด้วยอะ โอ้ย ลำใหญ่มาก มันลงมาทำอะไรอะจะมาจับไดโนเสาร์แล้วไปหรือเปล่าเนี่ย เออ เสียงอะไรอะ เฮ้ย นั่นมันเครื่องวาร์ปนี่นะ ยานต่างดาวมาส่งเครื่องวาร์ปมาทำอะไร เฮ้ย มันทำอะไรไดโนเสาร์อะ โอ้ย เครื่องวาร์ปนี่มันดูดไดโนเสาร์เข้าไปแล้ว โอ้ย โอ้ย ไข่ไดโนเสาร์ก็ถูกดูดไปด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย ชักไม่ได้การแล้ว เครื่องนี้อันตรายไดโนเสาร์รีบวิ่งเร็ว โอ้ย แองคิโนซอรัสจะโดนไหมเนี่ย โอ้ย แองคิโนซอรัสมีกระบองที่หางก็โดนดูดไปแล้ว นกพารานาดอลจะโดนดูดด้วยเหรอ ไม่นะ อ้าว ขนาดไดโนเสาร์อยู่ข้างบนยังถูกดูดเลยอะนะชา อ้าว ไดโนเสาร์แบคคิโอซอรัสถูกดูดไปแล้ว ตัวใหญ่ๆยังดูดได้เลยนะ โอ้ย ไทรเซราทอปส์และลูกๆก็ถูกมันดูดกินเข้าไปด้วยเหรอเนี่ย ว่าแต่มันดูดไดโนเสาร์แล้วไปทำอะไรอะ เฮ้ย มันจับไดโนเสาร์มันขังไว้อะ เอาไว้บนเรือ มีไข่ไดโนเสาร์ด้วย เจ้าทีเร็กซ์ก็ถูกมัดปากไว้ มันจับไดโนเสาร์เราอะขึ้นเรือไปทำอะไรอะ เฮ้ย นั่นมันไซเรนเฮดหัวทีเร็กซ์นี่นะ มันอยู่บนเกาะ ที่มีภูเขาเยอะๆทำไงอ่ะโอ้ยมีไซเรนเฮดหัวตุ๊กแกด้วยนะ โอ้มันมาทำอะไรกันเพียบเลยอ่ะ นี่มันฮักหัวไซเรนเฮด อยู่บนเกาะ แล้วไดโนเสาร์ก็นั่งเรือมาหรือว่า มันจับไดโนเสาร์เหล่านี้มากินที่เกาะร้าง นั่นไงเรือมาถึงแล้ว โอ้ยเราจะช่วยยังไงดีอะทีเนี้ย ตัวใหญ่กว่านะกว่าภูเขาอีก เฮ้ยนั่นมันไซเรนเฮดหัวรถถังอะ ไซเรนเฮดหัวอึก็มาด้วย โอ้นี่อีกเกาะหนึ่งเหรอเนี่ย มีสองเกาะเลยเหรอ โอ้ยนี่มัน ปาร์ตี้บุฟเฟ่ไซเรนเฮดกินไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย น่ากลัวใหญ่แล้วเนี่ยเฮ้ยนั่นมันไซเรนเฮดชุดโกโกวานี่นะ โอ้ยมันจะมากินไดโนเสาร์กับเขาด้วยเหรอเนี่ย ชักไม่ได้เรื่องและนี่มันปาร์ตี้กินไดโนเสาร์ชัดๆนั่นไงมันรีบวิ่งมาแล้วอ่ะ โอ้ยใครก็ได้จัดการมันทีไม่ไหวแล้วไดโนเสาร์
เดี๋ยวฉันจัดการเดี๋ยวฉันจัดการ
อ๋อจัดการยังไงเอายิงไปนะช้ายิงกับแม่จับช่วยกันยิงตัวใหญ่มากนะไซเรนเฮดตัวเนี้ยโอ้ยิงไป อ๋อยิงไปยิงไปอย่าเพิ่งหยุดยิงไปโอ้ยิง โอ้ยิงไปยิงไป โอ้โหณชามีคาถาวิเศษนะครับ ไซเรนเฮดต่างๆสู้ไม่ได้หรอกเนี่ยณชามีคาถาวิเศษนะ เออเอาไฟเผามันเลยลูกเอาไฟเผามันเออ เฮ้ยแต่เพราะว่ามันอยู่หลังภูเขาอ่ะเรายิงเท่าไหร่ก็ไม่โดนเลยอ่ะ ไอ้พวกนี้มันร้ายกาจและแข็งแรงมากคาถาวิเศษทำอะไรมันไม่ได้เลยอ่ะ พ่อว่าเราเรียกกำลังเสริมดีกว่า หุ่นยนต์โกโกวามาช่วยณชาหน่อย เย่มาแล้ว โอ้โห ฮักหัวไซเรนเฮดถูกยิงไปแล้ว โอ้ยมีแสงเลเซอร์ด้วยอ่ะ โอ้โหอันนี้ปืนเลเซอร์นะ เย้มันหายไปแล้วสุดยอดเลยหุ่นยนต์โกโกวา และแล้วหุ่นยนต์โกโกวาก็พาไดโนเสาร์กลับป่าได้อย่าง มีความสุขนะโอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Why Nacha ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไป โอเคไดโนเสาร์ก็กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้ว ที่จูราสสิกพาร์ค โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ